สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะใครที่ผ่านมาเห็นในคลิปนี้นะคะ อาจจะเขาเรียกอะไรนะไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดพลังงาน คนที่ มีเรื่องราวที่หมอจะอ่านไพ่ในวันนี้เนาะอันดับแรกต้องให้กำลังใจก่อนนะคะ รักตัวเองให้เยอะๆนะ กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองได้แล้ว ใครที่เขาไม่แคร์ความรู้สึกเรา หรือว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่มีคุณค่า หรือเราเหมือนเขาด้อยค่าเรานะคะ กลับรักตัวเองก่อนในวันนี้นะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อันดับแรกนะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่แล้วเรามาดูกันเลยเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อดีตยันปัจจุบันของคุณนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะเดี๋ยวขอหมอเปิดไพ่สักครู่ค่ะ วันนี้ขอจับ7ใบแล้วกันเนาะ ปกติหมอจะดูแค่6นะคะ มันแล้วแต่ความรู้สึกหมอและเซนส์นะคะ คุณกับเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เรารู้สึกเหนื่อยใจท้อแท้นะคะ อะไรที่เราตั้งหวังตั้งมุ่งมั่นเขาไว้เนี่ย เราอะให้เขาไปหมดเลย เต็มร้อย มีร้อยให้120ลักษณะประมาณเนี้ยเกินร้อยดูแลเขาทุกอย่างนะคะ บางคนแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว สุดท้ายปรับความเข้าใจกัน โกรธงอนไม่เข้าใจกัน หรือเขากลับมาสัญญากับเรา เขาปรับปรุงตัวเขาได้ สุดท้ายเขากลับไปเป็นแบบเดิม เรารู้สึกเหนื่อย ในสิ่งที่เราต้องพูดทุกวัน เราพูดแล้วพูดอีกในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เรามีจิตที่คิดดี มีความคิดที่ดี เราให้โอกาสคนนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนี่ยเหมือนว่าการเราให้ข้าวให้ทานสุนัขเนี่ย เขาก็ไม่มาทำให้เราเขาเรียกอะไรนะเขาอาจจะช่วยเหลือจุนเจือเราในวันหนึ่งที่เราตกทุกข์ได้ยากที่หมอบอกค่ะ แต่จิตใจคนมันอย่างลึกไม่ได้ บางคนเราอาจจะรู้แต่เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเขาต่อให้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาก็ได้ สิ่งที่หมอเห็นเนี่ย คุณทำทุกอย่างเพื่อเขามามากจนคุณรู้สึกเหนื่อย คุณท้อแอบร้องไห้นอนร้องไห้คนเดียว กี่ครั้งกี่หนแล้วที่เขาเจ้าชู้นอกใจหรือเขาไม่ให้เกียรติเราในด้านคำพูดบางคนอาจจะไม่ได้เรื่องเจ้าชู้นอกใจ บางคนอาจจะเรื่องในบ้านไม่เคยช่วยเราเลย ในด้านงานบ้านงานเรืองมาถึงก็กินแล้วก็นอนเนี่ยเสื้อผ้าอะไรถอดกองวางไว้หรือว่าจานชามไม่เก็บไม่กวาดลักษณะประมาณเนี้ยต่อให้เราบ่นพูดไปแบบไหน เราพูดดีๆกับเขาบอกกับเขาไปกี่ครั้งเขาเหมือนจะเข้าใจเราแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ทำค่ะหรือว่าทำได้ประเดี๋ยวประดาวแล้วเขาก็ไม่เอาหรือเขาพูดมาอ้าวมีเวลาก็ทำไปสิฉันกลับมาจากทำงานฉันอยู่ฉันเหนื่อยงานมาแล้วต้องให้ฉันมาทำนู่นทำนี่เขาก็จะอาจจะพูดบ่นหรือออกมาในแนวความคิดแบบนั้นแต่คุณน่ะทำทุกอย่าง ทำจนบางครั้งอ่ะสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะท้อใจเนาะแต่ทำอะไรไม่ได้คือคิดอยู่ตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเราก้าวไปออกจากจุดนี้ไปแล้วเราอาจจะพบสิ่งที่มันดีกว่าหรือเราเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากกว่ามีคู่ชีวิตก็ได้วันนี้หมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคุณมีความงดงามในความคิดของคุณคุณเป็นคนดีมีศีลเสมอ มีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ คนที่เป็นคู่ที่ศีลเสมอคุณน่ะ เดี๋ยวเขาก็เข้ามา ไม่ช้าไม่ไวในเร็ววันนี้ มันอาจจะอยู่ใน 6 เดือนในบางกรณีที่หมอบอกนะคะ แต่คุณพ้นผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้แล้ว คุณอย่าไปยึดติดในสิ่งที่มันเป็นอยู่เนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ พ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณสามารถดูแลหรือ support ลูกครอบครัว ดูแลสั่งสอนเขา ให้เขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีของสังคมได้ค่ะ แต่เราก็ต้องเป็นผู้นำครอบครัวที่มีความเขาเรียกอะไรนะ ให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเอง คุณรักและให้เกียรติตัวเอง คนดีๆที่เข้ามามันก็จะรักและให้เกียรติเราเช่นกัน คุณนะมีความดีทำอะไรโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์จากใคร แต่สุดท้ายมักจะโดนหักหลัง โดนเอาเปรียบ ทำคุณคนไม่ขึ้น จะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำ เหมือนว่าเรามาคิดกลับได้ เราไม่น่าจะทำเลย แต่สุดท้ายเราก็ยังทำเดิมๆแบบซ้ำๆ เพราะเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนที่จิตใจดี เรามีความเมตตากรุณาต่อคนไงคะ เราให้เกียรติเขาหรือแม้กระทั่งเราให้โอกาสเขา แต่โอกาสที่เรามอบให้เขา เขาไม่เคยมองเห็นค่าเลย คุณก็เลยจะเหนื่อย หรือเหมือนว่าเสียความรู้สึกเวลาที่คิดได้ นอนร้องไห้เสียใจหรือว่าปรับทุกข์กับตัวเอง บางทีเงี้ยนอนกอดลูกอะ นึกถึงแต่สิ่งที่ว่าทำไมเราต้องพาลูกเรามาลำบาก ทำไมชีวิตเราน่าจะมีความเป็นอยู่ที่มันดีกว่านี้ เลือกคู่ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ เพราะหมอก็เคยผ่านด้านคู่ชีวิตมานะคะ แต่คุณเชื่อหมอเถอะ คนที่คิดดีทำดีสักวันหนึ่งอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะนำพาสิ่งที่ดีเข้ามา พลังงานโลกจักรวาลก็จะดึงดูดคนที่ดีเข้ามา เพราะคุณทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระ คุณคิดดีเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจ ไม่ให้ร้ายป้ายสีใครอะเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเป็นเกราะกำบังคุ้มกัน ตอนนี้ถือว่าเราชดใช้กรรมต่อกัน แต่กรรมของคุณนะหมดแล้วเนาะ ถ้าหมดแล้ววันนี้เดินหน้าต่อไปอย่าถอยหลังค่ะ ขอให้คลิปหมอเนี่ยเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เขาไม่เห็นค่าเราในวันนี้ เขาด้อยคุณค่าเรา เราเดินออกมาดีกว่าค่ะ เราอย่าไปเสียคุณค่าหรือว่าเสียความเป็นตัวตนของเรา เสียความเป็นคนเราอะให้เขาไปย่ำยีความรู้สึก บางคนนะเจ้าชู้นอกใจไม่พอ บางคนงานบ้านงานเรือนไม่เคยทำ หรือคำพูดคำจาเสียดสีทิ่มแทงความรู้สึกเราอะสำหรับหมอมันถือว่าเป็นกรรมหมดค่ะ ขอให้สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำคว่ำขัน คนเรามันมีวิบากกรรมระยะเวลาไม่เหมือนกัน แต่วันหนึ่งคุณหมดกรรม กรรมตรงนั้นมันก็จะหลุดจากชีวิตคุณไป ต่อให้วันนี้คุณร้องไห้เสียใจ ฟูมฟายเท่าไหร่ วันหนึ่งถ้าคุณเข้มแข็งขึ้นมา คุณจะมีสติมีสมาธิมากขึ้น คุณอย่าลืมว่าคนที่คุณรักและดูแลคือลูกค่ะ ไม่ใช่เขา เขาไม่ใช่สายเลือดเรา แต่ลูกคือสายเลือดเรา รักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ เคารพตัวเองก่อนนะ คุณเชื่อเถอะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดี คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพียงแต่เราทำบุญคนไม่ขึ้นเฉยๆ สิ่งที่หมอบอกนะคะ เปลี่ยนจากการทำคุณคนไม่ขึ้น มาทำคุณกับตัวเราเองดีกว่า ให้เกียรติตัวเอง แต่งสวยแต่งหล่อดูแลตัวเองออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ลดละความเครียดความกังวล บางคนคิดจนเขาเรียกอะไรนะ ปวดหัวสมองเบลอ หรือคิดจนเขาเรียกอะไรนะ error หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ คุณปล่อยวางตรงนี้ไป ชีวิตคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ คุณน่ะเดี๋ยวจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสาย เหมือนที่หมอบอกในทุกคลิปค่ะ รักและให้เกียรติตัวเองก่อน อย่างน้อยพ่อแม่เรายังอยู่ เขาก็ รักและให้เกียรติเรามากกว่าเขานะคะ อย่าไปยึดติดอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ทุกอย่างเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ มันมีอยู่สองอย่างเนาะสิ่งที่หมอเห็นลดละความเครียดตัวเองเนาะปล่อยวาง คำมั่นสัญญาที่เราจะอยู่ดูแลกัน วันนี้เราทำแล้วเราทำเต็มที่แล้ว แต่เขาไม่เอาเขาเรียกอะไรนะเขาไม่เปิดใจรับเขาไม่รับในสิ่งดีๆ ที่เรามอบให้ ก็ช่างหัวเขาค่ะ ปล่อยเขาไปไปที่ที่เขาชอบไปในสิ่งที่เขาใช่ แล้วเราก็มาดูกันวิบากกรรมที่เขาทำกับเรา มันก็จะเป็นกรรมที่ไปย้อนสนองเขาในวันหนึ่ง วันนี้ขอให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ในตัวตนที่เราเป็นอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ ต่อให้เราเริ่มต้นใหม่ เราไม่มีใครเราอยู่ได้ ดูแลลูกด้วยตัวเองได้ เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ เราเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ แต่คุณก็มีคุณงามความดี สักวันหนึ่งสิ่งดีๆ มันก็รอคุณอยู่ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะคะ เนาะขอให้พ้นผ่านอุปสรรค ขอให้พบเจอคู่ดี และเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ โอบกอดผ่านคลิปวีดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆทุกคนขอให้มีความสุขนะคะ สมหวังในสิ่งที่มุ่งหวัง และขอให้พบเจอคนที่ดี ต่อให้เราไม่เจอคู่หรือไม่มีคู่ชีวิตที่ใช่ ก็ขอให้คุณเป็นคนดีของสังคม เป็นพ่อที่ดี เป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็ขอให้มีกำลังใจที่เด็ดเดี่ยว รักตัวเองให้มากๆนะคะศรัทธาในสิ่งที่เราเป็นเนาะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ หมอนิ่มกราบอนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ขอบคุณมาก ขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจพลังงานด้านที่ดีกับทุกคนที่กำลังคิดติดลบอยู่นะคะ ขอให้สู้ๆ มีวันที่ดีรอคุณอยู่เสมอ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ